ความมันความสนุกของการแข่งขันเรือยาวประเพณีค่ะ
ครับ
เอาไปเสิร์ฟต่อเลย 40 ฝีพายชิงชนะเลิศค่ะ เจ้าแม่ประดู่เงินในร่องน้ำแดงเจอกับจักรนารายณ์ในร่องน้ำน้ำเงินค่ะ
เป็นการ
เจ้าแม่ประดู่เงินต้องบอกว่าไม่ธรรมดาค่ะได้ยินข่าวแว่วมาว่าจัดชุดใหญ่ไฟกระพริบนะคะ
ครับ โอ้โห
สังเกตเห็นหมวดละออนั่งหัวท้ายเรือเป็นอรุณทองมี
ค่ะ
จ่าท็อปหมวดตาลมาครบเพราะฉะนั้นนี่คือเจ้าแม่ประดู่เงินในฟอร์มชุดใหญ่
ครับ
นี่จะบอกว่าเป็นอีเวนท์ที่ประดู่ใฝ่ฝันก็ว่าได้จัดชุดใหญ่ลงสนามเลยค่ะ
ถูกต้องมาเจอกับจักรนารายณ์เสาให้สระบุรีของสจโด่งนะคะ
ค่ะใช่ค่ะ
ใช้ฝีพายไม่ธรรมดาเช่นเดียวกันฝีพายช่างหลังบวกปุ้ยประดาทองแล้วก็เหวยคอนหวัน
คนหัวบ้านเดียวกันครับคู่นี้คนหัวบางบ่อครับ
คู่ ค่ะ คู่นี้นี่เจอกันบ่อยนะชิงกันบ่อย 40 ฝีพายค่ะ
พร้อม พร้อมแล้วมาเลยครับพร้อมแล้วมาเลยอยากจะดูอยากจะดู
โอ้
ปล่อยเร็วๆเลย
ทีม
แม่ใจร้อน
เนี่ย
ทีมปล่อยเรือ
วัยรุ่นใจร้อนตลอดเลยเนี่ยยังไงเนี่ย
ทีมปล่อยเรือจิ้งเหลนไฟของเราพร้อมแล้ว
วัยรุ่นวัยรุ่น
ค่ะ
เหมือนกันค่ะที่จะปล่อย
อยากดูคู่นี้
ป้องกันแชมป์ของประดู่เงินเที่ยวแรกครับ เป็นแชมป์ปีที่แล้ว
ค่ะ
ฝีพายยังไม่พร้อมแต่ว่าคุณองอาจพร้อมมากนะคะ
เจ้าแม่ประดู่เงินค่ะ
เนี่ยประเด็นอยู่ที่การปล่อยเรือเนี่ยแหละครับเวลาล่องน้ำธรรมชาติจะเป็นอย่างนี้
ดูกันอีกครั้งหนึ่ง ใช่ค่ะ
นิดๆหน่อยๆเขาจะไม่ยอมกันนะถ้าเผื่อว่าลำไหนยังยกพายอยู่ก็จะปล่อยไม่ได้นะครับ
ครับ
จนกว่าจะยกพายถึงตี 3ตี 4ก็ปล่อยไม่ได้
โอ้โหขนาดนั้น เอ้า
ออกมาแล้วค่ะ
ชนะเลิศ40 ฝีพายประเภทกอครับคู่นี้ครับเจ้าแม่ประดูเงินแชมป์เก่าผู้ท้าชิงนั่นก็คือจักรละลายจักรละลายอยู่ในร่องน้ำน้ำเงินดูที่ว่าจักรละลายจากททดงของททดงเอาดูว่าเที่ยวนี้จักรละลายจะทำอะไรเจ้าแม่ประดูเงินเจ้าแม่ประดูเงินได้หรือไม่ในเมื่อเจ้าแม่ประดูเงินนั้นไม่มีใครไม่มีกลัวใครไม่มีกลัวใครและไม่คิดจะยอมใครไม่คิดจะยอมใครเกิดเป็นชายชาติทหารไม่เคยคิดจะยอมใครจักรละลายบอกว่าใส่เต็มที่บีเต็มร้อยบีเต็มร้อยเอาไว้หมดอย่าให้เหลือเล
ไม่ให้เหลือเลยแต่จักรละลายจะทำได้อย่างที่พูดหรือไม่จากเสาให้สระบุรีของสจโด่งว่าเที่ยวนี้จะทำได้ไม่ล่องน้ำน้ำเงินแต่เรือนี้ไม่ธรรมดานะคือเรือล่องใต้มาตลอดน้ำประดูเงินประดูเงินกอดคอจาตีแรงแซงหนีได้หรือไม่เมื่อต่างคนต่างใส่ต่างคนต่างอัดต่างคนต่างซัดหลังนี้เรียกว่าหัวเรือเสมอเสมอกัน
ย
ยังดูไม่ออกยังบอกว่าทุกเที่ยวนี้ร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงจะพายแรงแซงหนีได้ไม่ได้มาดูกันก็ไม่ยอมย่อไปท้องก็แท้พายมาเพียพายที่ไปสีพายแรงจะแซงหนีจากละลายก็กอดคอกอดคอแล้ว
ว้าแล้วโอ้ยแม่สุดท้ายเอาแล้วว่าฉีกหัวมันไม่มวยเจ้าจะตีล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงเจ้าแม่มาดูกันเจ้าแม่มาดูกันไล่บนไล่บี้จากอะไรภายแรงที่นี่มาดูกันจากอะไรมาดูกันจากอะไรมาดูกัน
จากอะไร จากอะไร
มาดูกัน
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 จากอะไร
นี่เกมอ่ะ โอ้โหพี่น้องครับพี่น้องครับมันสุดๆจริงๆครับ
ชอบใจไหมชอบใจไหมตบมือหน่อย
เที่ยวนี้ นะครับต้อง challenge ครับต้อง challenge
ต้อง challenge
ต้อง challenge
ดูวิดีโอต้องดูวิดีโอขอวิดีโอครับเส้นตัดสิน
เจ้าพระยาเดือดจริงๆเลยโอ้โห
เจ้าพระยาเดือดครับหน้าวัดมะขาม
แม่
นุกหนานจนเครื่องดับเลยอ่ะโอ้โหหน้าจอผมดับเลยเดี๋ยวทีมงานภาพช้าอย่าเพิ่งไปดูที่ต้นทุนก่อน
โอ้โห ครับ
ไปดูที่ปลายน้ำก่อนลำไหนชนะยังไม่รู้เลยเดี๋ยวค่อยตัดไปต้นทุน
คู่นี้ต้องได้รางวัล
ใจเย็นใจเย็น
ได้รางวัลดูเดือดครับอาจารย์ ร้องลิเกได้รางวัลดูเดือดครับ
ยังไงก็ดูบรรยากาศคนดูคนเราฝั่งนะครับ ทีมงาน ปรากฏว่าลิเกมาให้ฝั่งไหน
ขยับมาได้ไหมคะ
ร่องน้ำน้ำเงินครับร่องน้ำน้ำเงินครับท่านผู้ชม
โอ้โห
ร่องน้ำน้ำเงินคือ
จักรนารายณ์
โอเค
แม่พอดูไล่มาตลอดฮะไล่ไม่ทัน
ครับ
ค่ะ
แล้ว
อยากจะเพิ่มอีกสัก 50 เมตรนะคะน่าจะสนุกมากยิ่งขึ้นค่ะ
เอาภาพ ช้าๆชัดๆอีกทีหนึ่งนี่ ภาพช้านะโอ้โหนี่จำกันยัง
ค่ะ
ก็
วิ่ง100 เมตรเลยภาพช้า
หัวจักรนารายณ์ก็คือแป๊ะพิพัฒน์พลนะ
ภาพสโล จักรนารายณ์ชุดสีเข้มนะครับแล้วก็อยู่ทางนอกในขณะที่ประดูเงินอยู่ทางใน
ครับ ครับ
ร่องน้ำแดง
ครับผม
เขาบอกว่าร่องน้ำน้ำเงินจะได้เปรียบนิดๆ
ก็อยู่กระแสน้ำที่ไหลกว่าหน่อย
ครับเอาเลยยังไงเนี่ยหน้าจอติดๆดับ
<laughs>
ๆมาดูภาพตรงนี้เดี๋ยว เอาทีมงานเอาตารางมาดูแล้วหยุดปึ๊บหยุดปึ๊บหยุดอีกนิดนึงอีกนิดนึงนิดนึง
ดู อี ก
ปึ๊บตรงเส้นหนาไอ้
โอ้ยดอกไม้เดียวช่อดอกไม้
แม่ เรียกว่าแค่จมูก
โอ้โห
ชนะไปแค่จมูก
ครับผม
อย่างนี้เดี๋ยวเที่ยวหน้าเอาผมไปอยู่ทหารเรือไปอยู่กลางแม่น้ำบ้าง
แหม
อ้าวจะเป็นอย่างไร
มันจะมีโอกาสพลิกล็อกไหม
ยอมไหม
ค่ะ
ไอ้ยอมมันไม่ยอมอยู่แล้วแหละแต่ว่าจะเร่งได้แค่ไหน
อ่า
จากนารายณ์สจโด่งมาเองคุณจริตเทพโพใบก็เฝ้าหน้าจอนั่นแหละลุ้น
ค่ะ
ค่ะ
อยู่ กำกับทางหน้าจอ ก็ลุ้นอยู่ตักพ่อลูก
ใคร คงจะไม่มีใครกล้าเป็นหมอดูให้นะคู่นี้นะ
เอาละเอาละนี่นาทีเดือดพอลุ้นกันอาจจะปล่อยช้านิดนึงแต่ถ้าเร็วได้ก็ดีนะ
อ่า ค่ะส่วนเจ้าแม่ประดู่เงินนะคะอาจารย์อย่า
ผมกลัว ไม่ทันเวลา
ออกมาแล้วค่ะ
ลืม
เอา
ออกมาแล้วค่ะ
ขอมาดูเพราะว่าเด็กมันจะกลับหัวครับเพราะมันเอาจริงเอาจังเอากันแบบน้ำก็จุกกระจายไปเบื้องเที่ยวแรกมันชนะกันมานิดเดียวครับแต่เที่ยวนี้ไม่รู้ว่าใครเป็นใครไม่รู้ว่าใครเป็นใครระหว่างเจ้าแม่ประดูเงินเจ้าแม่ประดูเงินกับจักรละลายตอนนี้เจ้าแม่ประดูเงินไปอยู่ร่องน้ำน้ำเงินจักรละลายจักรละลายอยู่ร่องน้ำแดงดูสิว่าจักรละลายจะหนีพ้นหรือไม่พ้
พ้นไม่พ้นดูกันต่อว่าจากอะไรจะทำได้เป็นเที่ยวที่สองหรือไม่เมื่อกลับมาอยู่ร่องน้ำแดงแต่ว่าแม่ประดูทองแม่ประดูแพ้เป็นได้แพ้เป็นได้แต่ชนะก็เป็นได้เหมือนกันแต่ว่าต่างคนต่างใส่ต่างคนต่
น
เที่ยวนี้จะทำได้หรือไม่ได้
ใหญ่ไม่ได้ยังดูไม่ออกบอกไปถูกเที่ยวนี้ประดูทองประดูเงินประดูเงินล่องน้ำน้ำเงินประดูเงินล่องน้ำน้ำเงินพายแหลงแซงหนีได้ไม่ได้ดูสิว่าจากละลายบนไปเลยพี่ตีจี้กอดคอมาแล้ว
เอาละโว้ยอย่าปล่อยสั้นอย่าปล่อยสั้นล่องน้ำแดงว่า120 เมตรสุดท้ายไม่มีอะไรเกินไม่มีอะไรกันฉีดหัวมันกับ100 เมตรสุดท้าย100 เมตรสุดท้ายไม่มีอะไรเกินกับล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงเหลือดีพอจากนั้นไรจากนั้นไรบอกว่าจะพายแรงจะหนีจะหนีได้ไหมเอาเลยมาดูกันมาดูกันมาดูกันพายแรงจะหนีจะอะไรพี่แล้วจะอะไรมาดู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 รวด
เส้นชัย
โอ้ต้องบอกว่าไฟลุกจริงๆค่ะคุณองอาจ
อ้าวปวดหัวปวดหัวนะนี่ท่านผู้ว่าท่านสมคิดจันทรมฤกนะครับผู้ว่าปทุม
มาสนุกสนุกผู้ว่าสนุกตบมือ
นายกปัญญานพขาว
โอ้โหยิ้มกันหมดคุณลงคุณนาย
อดีตสสเต๋า
โอ้โห
ท่านผู้ว่าบอกว่าไม่เสียแรงที่มาดูเร็ว
เมื่อกี้เสียดายกล้อง ไม่ได้จับภาพท่านผู้ว่าแกไซเต็มตัวโอ้โห เดี๋ยวมาดูภาพช้าๆตรงนี้เป็นนั้นว่าอย่างนี้มีเที่ยวสามเลยคุณกุ้งคุณ
ใช่ค่ะถูกใจแฟนๆเลยค่ะแฟนๆลุกฮือเลยค่ะเมื่อสักครู่
แต่ผมปวดหัวนี่ผู้กำกับ ช่องทีวีมันกลัวจะไม่ทันนะดิแต่ว่าเพื่อความมันไม่เป็นไร
แล้วให้แข่งก่อนเลยนะอาจารย์ได้ไหม กลับไปแข่งเลย
หมวดลอบอกว่าเที่ยวแรกเนี่ยยอมโค้ชแปะไปก่อนแต่ว่าเที่ยวสองขอเถอะแล้วเดี๋ยวมาวัดกันเที่ยวสาม
พี่แวว
ครับ
น่าสังเกตว่าพอผ่าน200 เมตรมาแล้วเนี่ยปัดไอ้เทนรสิงห์แปะไอ้จักรนารายณ์
จักรนารายณ์
ลูกขวาเลือกน้ำแดงเนี่ยจะ หย่อนไปนิดนึงนะจะหย่อนไปนิดปล่อยให้ประดูเนี่ยทิ้งไปครึ่งช่วงตัว
อย่างนี้แบบ
มาเร่งปลายแต่ไม่ทันดู
ภาษาเรือเขาหวังจะตะคุบปลายเดี๋ยวมันไม่ทัน
กล่าวว่ามาไล่ตะปบตอนปลาย
ค่ะ
ก็เสียดายไปนิดหนึ่งแต่ให้ได้ทันเวลาของเรานะครับการถ่ายทอดสดนี่มันก็จะกระชับเข้ามาเรื่อยๆ
แล้วอย่างนี้ครับท่านอาจารย์ครับข้อตกลงเขาเนี่ยพายน้ำสามเขาห้ามแวะห้ามเปลี่ยนตัวด้วย
อ้าวไม่มีห้ามเปลี่ยนตัว
หลายคนแซวว่าเจ้าแม่ประดู่เงินเนี่ยจับฉลากนะคะมาเจอร่องน้ำแดง
ท่านผู้ว่าเมืองปทุมท่านสมคิดจันทมาริกยืนลุ้นบอกผมว่าเราจะได้ดูไหมเนี่ยเที่ยวที่3ผมบอกว่าเดี๋ยวจัดให้ทีมงาน อดีตสสเต๋าท่านนายกปัญญานายกเต้ยจัดให้อยู่แล้ว
ประดู่เงินมาอยู่ร่องน้ำแดงจากนารายอยู่ร่องน้ำน้ำเงินก็บอกว่าร่องน้ำน้ำเงินได้เปรียบนิดๆเดี๋ยวมาดูว่าเจ้าแม่ประดู่เงินจะต้องใช้เคล็ดลับใช้ทีเด็ดอะไรออกมาแล้วค่ะ
เที่ยวอย่างเดียวกันไม่ได้เปลี่ยนกันแพ้เปลี่ยนกันชนะมาดูที่ไอ้คู่นี้เที่ยวนี้เที่ยวชิงดำไม่มีเที่ยวที่สี่แน่นอนถ้าเที่ยวนี้กรรมการไม่ชี้ว่ามันเสมอกันแล้วก็เที่ยวนี้ไม่มีเที่ยวสี่แน่นอนนะปูเจ้าแม่ไปดูกันเจ้าแม่ไปดูกันอยู่ร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงเจอกันจากอะไรจากละลายร่องน้ำน้ำเงินกับตาคนตะกันตาคนตังบีขยี้กันมาแล้
ยี่ก็ไปแล้วพายไป2เที่ยวชนะคนละเที่ยวต้องมีเที่ยวที่3แต่มันมีปัญหาถ้าเกิดเที่ยวนี้มันเสมอกันต้องมีเที่ยว4แน่นอนแต่ว่าจักรลายกับดอกประดูจะทำได้ไม่ได้เอาเลยประดูเงินจะทำได้ไม่ได้ต่างคนต่างใส่ต่างคนต่างอัดต่างคนต่างฟัดต่างคนต่างมีดีใครดีกว่ากันต่างคนไม่มีใครยอมใครแล้วจ้า
ใครยอมใครแล้วจ้ามาดูซิว่าประดูเงินล่องน้ำแดงดูซิว่าจะทำได้หรือไม่เที่ยวนี้จากนารายณ์ก็ไม่แกงเสาไม่แกงสีไม่แกงบารมีใส่เกสีลักอย่าเอามาดูซิว่าประดูเงินในที่ยังดูไม่ออกบอกไม่ถูกกอดคอกันมาแล้ว
130 เมตรสุดท้ายเอาแล้วเว้ยการวางแผนของหมวดส่งหมวดหล่อเอาแล้วเว้ยไม่แน่นะครับจากนารายณ์ว่ายังไงจากนารายณ์เริ่มจะเคาะแล้วเริ่มจะเคาะแล้วจากนารายณ์เริ่มหมดแล้วบี้เริ่มขันยี่ประตูเงินหนีแล้วจากนารายณ์ว่ายังไงไล่บทไล่บี้ยังไม่ยอมยังไม่ยอมนารายณ์นารายณ์ประดูนารายณ์
ประดู
นารายณ์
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 เส้นชัย
อ้าว
ร่องน้ำไม่มีผลค่ะบอกเลย
นี่ เป็นคู่แห่งปีอีกแล้วน่าจะเป็นคู่แห่งปีมุมนี้สวยๆ
เดี๋ยวคุณอ๋อยยังฟันธงไม่ได้นะ
เดี๋ยวรอลิเก
ฟันธงไม่ได้
คุณอ๋อยออกนอกหน้า
นางเอกยังออกยังเพิ่งเปิดฉาก
ยัง
ไม่รู้ว่าจะเชียร์ใครจักดู
อะไรก็เป็นได้อะไรก็เป็นได้
ไม่รู้จะดูไม่รู้จะจับแล้วค่ะตอนนี้
ตั้งแต่ออกสตาร์ทพี่แววเรามาดูออกสตาร์ทมาดูอยู่ขวาน
ำไม่มากนำไม่มากจากนารายณ์นำไม่มาก
จากนารายณ์ลำแขนขาวนะครับทางซ้ายมือของท่านผู้ชม
ครับผม
นะครับออกสตาร์ทมาเขาบอกว่าร่องน้ำเงินต้นน้ำจะได้เปรียบนิดนึง
ครับผมต้องออกให้มากต้องออกให้มาก
เขาก็ไม่รู้
100 เมตรสุดท้ายน้ำเงินมันดีแดงดี
กลางน้ำก็มาไล่ประกบกันแล้วก็มาถึง100 เมตรสุดท้ายบุญรอดเพชรบุรีก็ร้องลิเกอยู่นี่แหละครับภาพช้าๆเดี๋ยวทีมงานเตรียมตารางขึ้น ทีมงานเตรียมตารางขึ้น เอาละครับเทคนิค
ปอดู
เราใช้ได้ดูที่ว่าเป็นอย่างไร เอามาเอา ดูภาพช้าๆอีกทีหนึ่งเอาตารางมาตารางมาลุ้นตารางมา
ค่ะ
ตารางเอาโหเหลี่ยมนี้เอาให้เอาตารางมาดูอีกทีดิตารางมาดูอีกทีดิ
ดูเส้นตารางครับ
ว่ามันแพ้ชนะกันมากมายขนาดไหน
พรพระแก้วพลกิจนาวาโจ
ว่าไงล่ะตารางขอดูตารางจะเห็นว่านี่ปึ๊บปึ๊บช้าๆกดตรงนี้ไว้ก่อนจะเห็นว่าเที่ยวนี้เหลื่อมอยู่เยอะเลยทีเดียวก็แสดงถึงความแข็งแรงนะครับความสมบูรณ์ของนักกีฬาฝีพายว่าเป็นอย่างไรแต่ว่าสรุปแล้ว